โอ้เมื่อคืนมันก็มีประเด็นเยอะแยะมากมายนะสุดหล่อครับจากด้านของเจมี่เรดแนปเห็นใจมิลอสเคอร์เคสครับโอ้สติหลุดเลยนะเวอร์จิลฟานไดก็ไม่ช่วยอีกนะครับ เจมี่เรดแนปนะครับตำนานลิเวอร์พูลครับวิจารณ์มิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมเก่าสติหลุดจนน่าเห็นใจ พร้อมชี้ว่าเวอร์จิลฟานไดเซนเตอร์กัปตันก็ไม่ยอมวิ่งกลับตำแหน่งจนเสียประตูเกมแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคารังครับสองประตูต่อหนึ่ง ศึกแดงเดือดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเริ่มไม่ถึงสองนาทีครับปีศาจแดงแมนยูเนี่ยบุกนำแม้ครึ่งหลังโคดี้กักโปตีเสมอให้ลิเวอร์พูลแต่ก็ไม่เพียงพอครับเพราะแป๊บเดียวแฮร์รี่แม็กไวร์ก็โขกชัยนะครับ ฉะนั้นของเรดแนปเนี่ยแสดงทัศนะเลยถึงแบ็กซ้ายฮังการีอย่างมิลอสเคอร์เคสครับที่อยู่ในสนามแอนฟิลด์เนี่ยเต็มเวลานะเมื่อคืนสำหรับเคอร์เคสก็บอกว่า เคอร์เคสดูตื่นตระหนกเขาเหมือนกับคนสติหลุดในเกมนี้ อามัดเยโลสร้างปัญหาทั้งหลายให้เขาเพียบผมค่อนข้างเห็นใจเคอร์เคส เรดแนปนะครับยังกล่าวต่อถึงบทบาทของเวอร์จิลฟานไดในจังหวะโดนไบรอันเอมบรูโมเบิกสกอร์แรกเขาบอกว่า ฟานไดพลาดครั้งใหญ่เลยจังหวะนี้เขาต้อง speed ลงไปช่วยเพื่อน ใช่เลยมันมีการประทะกันขึ้นแต่คุณไม่สามารถปล่อยให้โกนาเต้รับมือคนเดียวได้ ฟานไดต้องวิ่งกลับไปให้เร็วที่สุดลิเวอร์พูลสามารถเล่นเกมรับได้ดีกว่านี้อีกมาก สตีเวนวอร์น็อกนะครับผมก็อดีตแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลนะฮะร่วมวิจารณ์ทั้งฟานไดและก็เคอร์เคสบอกว่าการประสานงานของทั้งคู่ที่เกมรับด้านซ้ายมันไม่ work เลยพวกเขาขาดการสื่อสารและปล่อยบอลเนี่ยหลุดมาฝั่งนั้นบ่อยเกิน มันเป็นเรื่องง่ายเกินไปมากที่คู่แข่งจะโจมตีฝั่งนั้นพวกเขาเปราะบางสุดๆเมื่อเกิดจังหวะการเสียครองบอล นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางด้านของ เหล่ากูรูนะครับก็ถือว่าบางคนก็เห็นใจเคอร์เคส นะครับบางคนก็บอกว่าเคอร์เคสเนี่ยสติหลุดนะฟานไดก็ไม่ยอมวิ่งปรีลงไปบางทีก็ไม่รู้กันนะครับ การสื่อสารของฟานไดกับทางเคอร์เคสเหมือนมีปัญหาในเกมเมื่อคืนนะเหมือนเป็น จุดอ่อนจุดรั่วของลิเวอร์พูลอีกจุดหนึ่งเลยนะครับโอ้โหอามัดเอมบรูโมก็เจาะฝั่งนั้นนะครับ ส่วนมากนะบอลจะขึ้นฝั่งนั้นเยอะมากนะครับเมื่อคืนดูได้เลยครับโอ้โหถือว่าเป็นประเด็นที่ ต้องหยิบต้องจับไปแก้นะทางด้านของอาร์เน่สล็อตนะครับ สล็อตเองก็ให้สัมภาษณ์หลังแข่งนะชี้แจงว่าไม่มีข้ออ้างนะครับลิเวอร์พูลต้องโทษตัวเองแพ้ให้กับแมนยูนะครับ อาร์เน่สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับก็ยืนยันว่าทีมของเขาต้องโทษตัวเองเท่านั้นหลังแพ้คาบ้านต่อแมนยู สองหนึ่ง ในศึกแดงเดือด สล็อตก็กล่าวเลยครับบอกว่า มันยิ่งยากขึ้นไปอีกเมื่อคุณโดนนำตั้งแต่ หนึ่งศูนย์ หลังจากเริ่มเกมเพียงหนึ่งนาทีหรือสองนาที หากคุณบอกผมว่าเราจะเจอกับทีมที่ตั้งรับลึกและเล่นบอลยาวเยอะขนาดนี้แต่เรายังสามารถสร้างโอกาสได้มากมายผมคิดว่าเราจะไม่แพ้เกมนี้แต่เราก็แพ้เพราะเราพลาดโอกาสยิงประตูมากเกินไป โอกาสกี่ครั้งกี่กี่ครั้งที่มันเสีย เราเสียให้คู่แข่งกลับไปนำอยู่สองประตูและอีกครั้งที่ลูกตั้งเตะเป็นหนึ่งในสาเหตุของการแพ้เกมนี้ ถ้าคุณแพ้เกมฟุตบอลโดยเฉพาะหลังจากพ่ายแพ้มาหลายเกมผมคงไม่ควรจะอ้างอะไรไม่มีแม้แต่ข้อแก้ตัวเรามีโอกาสมากพอที่จะยิงได้หลายลูก ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องของผู้ตัดสินเรามีโอกาสของเราเองมากพอที่ควรจะทำได้ดีกว่านี้เราต้องยิงให้มากกว่านี้หากคุณเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วเกมยังเปิดอยู่เนี่ยคุณต้องป้องกันลูกตั้งเตะให้ดีกว่านี้นี่แหละคือสิ่งที่เราควรโฟกัส หากมีอารมณ์เกิดขึ้นในเกมจากการตัดสินนั่นเป็นเรื่องปกติของผู้จัดการทีมทุกคนแต่ผมไม่ควรพูดถึงมันนะครับ ลูกก็โดนลูกเปิดลูกครอสอีกอ่ะก็เจอแฮร์รี่แม็กไวร์โขกเข้าไปเต็มเป้าอะนะฮะ ฉะนั้นของอาโมริมบ้างครับอาโมริมก็บอกว่าชนะลิเวอร์พูลแค่สามแต้มขอโฟกัสไบรตันต่อนะครับ บอสเจ๋งครับรูเบนโมริมเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าทำได้นะครับยืนยันว่าชัยชนะเหนือลิเวอร์พูล สองหนึ่ง เนี่ยเป็นก้าวสำคัญของทีมพร้อมเน้นย้ำว่าจะไม่หลงไหลดีใจเกินไปและขอมุ่งสมาธิไปที่เกมถัดไปกับไบรตันนะครับ ฉะนั้นของอาโมริมนะครับก็ถือว่ายอมรับเลยว่าทีมเสียสมาธิในครึ่งหลังแต่สิ่งที่ทำให้เขาพอใจก็คือสปิริตนักสู้ของลูกทีมนะครับอาโมริมบอกว่า เราเสียความนิ่งไปในครึ่งหลังแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสปิริตของทีมยังอยู่นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง บางวันเนี่ยคุณได้ครองบอลมากกว่าบางวันคุณแทบไม่ได้ครองเลยแต่ถ้าทีมมีสปิริตคุณสามารถชนะได้ทุกเกม อาโมริมครับยังกล่าวถึงจุดเปลี่ยนของเกมบอกว่า สิ่งสำคัญคือเราทำประตูขึ้นนำได้ก่อนมีจังหวะเซฟจากผู้รักษาประตูเรามีลูกยิงชนเสาพอมีโมเมนต์แบบนั้นนักเตะก็เริ่มเชื่อว่าเราชนะได้จริงๆ เมื่อถูกถามถึงเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับการส่งแฮร์รี่แม็กไวร์และก็มาติอุสคุนยาลงสนามเขาก็ตอบอย่างมั่นใจบอกว่า ผมคาดไว้อยู่แล้วว่าจะมีเสียงวิจารณ์มันไม่ใช่เรื่องใหม่เราศึกษาเกมมาเรารู้ว่าลูกตั้งเตะสำคัญแค่ไหนและประสบการณ์ของผู้เล่นบางคนสำคัญมากแฮร์รี่ช่วยสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากส่วนคุณย่าเองก็ช่วยเรามากในการรับมือกับคู่แข่งที่ชอบการประทะอย่างโกนาเต้แล้วก็ฟานไดค์นะครับ ส่วนของโมซาร่ากันบ้างครับโอ้โหโดนวิจารณ์เลยนะครับ ทางด้านของเหล่ากูรูครับบอกว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ย โอ้โหมันมันมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะฮะฟอร์มตกชัดเจนเจมี่คาราเกอร์ชี้โมซาร่าไม่ควรเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลอีกนะครับ เจมี่คาราเกอร์ครับอดีตแนวรับตำนานของลิเวอร์พูลนั่นแหละครับออกมาแสดงความคิดเห็นว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าไม่ควรเป็นตัวจริงอัตโนมัติของทีมอีกต่อไป ซาร่าเนี่ยมีบทบาทสำคัญในซีซั่นที่แล้วนะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมกวาดรางวัลส่วนตัวมากมายรวมถึงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ครับซึ่งเขาได้ถึงสามครั้งเป็นสถิติใหม่อีกด้วยแต่ว่าในฤดูกาลนี้ครับดาวเตะชาวอียิปต์อย่างโมเนี่ยเริ่มต้นได้ไม่ดีครับแม้จะมีส่วนร่วมกับประตูที่ทำไปหกครั้งจากสิบนัดรวมทุกรายการแต่ฟอร์มโดยรวมของโมซาร่ายังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานเดิมนะครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ที่แพ้คาบ้านนะครับซาร่าเองพลาดโอกาสทองหลายครั้งก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกขณะที่ทีมพยายามเร่งตีเสมอนะครับ เจมี่คาราเกอร์มองว่าฟอร์มของโมซาร่าในวัยสามสิบสามปีเนี่ยตกลงอย่างชัดเจนโดยมองว่าสล็อตเนี่ยควรเริ่มวางทีมโดยมีสองแข้งใหม่อย่างอิซักแล้วก็ฟลอเรนเวียตเป็นแกนหลักแทนดีกว่า เจมี่คาราเกอร์พูดในรายการ Sky Sport ครับพูดถึงโมซาร่าบอกว่า ผมคิดว่าต้องเป็นอิซักกับเวียสเพราะสโมสรลงทุนไปเยอะและทั้งคู่เนี่ยยังอยู่ในช่วงอายุที่เหมาะสมกว่าโมซาลาห์ผมรักซาลาห์นะแต่การเล่นของเขาทำให้ฝั่งขวาของลิเวอร์พูลเสียสมดุลเพราะเขาไม่ได้ช่วยแบ็คขวาเท่าไหร่ไม่ใช่เพราะขี้เกียจนะแต่ด้วยอายุขนาดนี้เขาอาจจะไม่มีแรงวิ่งขึ้นลงเหมือนปีกทั่วไปแล้ว แต่ปัญหาคือถ้าเขาไม่ได้ช่วยอะไรในเกมรับแถมเกมรุกก็ไม่ได้สร้าง Impact มากพอมันก็เหมือนทีมเสียทั้งสองทางเลยวันนี้ตอนดูซาร่าเล่นเขาไม่ได้โดนจับผิดเรื่องเกมรับหรอกนะเพราะเขาไม่ค่อยลงมาช่วยอยู่แล้วแต่เขาดูไม่เข้ากับเกมเลยพอได้บอลก็เสียบ่อยซึ่งเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้กับเขา แม้แต่ตอนอยู่ในช่วงพีคที่สุดก็ตาม คาราเกอร์มองว่าตอนนี้ซาร่าไม่ควรเป็นชื่อแรกที่ถูกจดใน สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลอีกต่อไปโดยเฉพาะเกมนอกบ้านเพราะเขาแทบไม่ช่วยเกมรับเลยนะครับ ฉะนั้นของคาราเกอร์ก็กล่าวเสริมบอกว่า สิ่งที่ผมอยากจะบอกตอนนี้คือผมคิดว่าเรามาถึงจุดที่ซาร่าไม่ควรถูกมองแบบเดียวกับเวอร์จิล ฟานไดค์อีกแล้วหมายถึงไม่ใช่คนที่ต้องได้ลงสนามแน่นอนทุกเกมลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเยือนสองนัดติดเกมแรกในแชมเปี้ยนลีกกับแฟรงก์เฟิร์ตและต่อด้วยการบุกไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดผมไม่คิดว่าซาร่าควรจะได้ออกสตาร์ททั้งสองนัดนะแต่แน่นอนว่าเกมในแอนฟิลด์เขาต้องได้ลงเสมอเพราะลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายบุกตลอดเวลาอยู่ใกล้กรอบเขตโทษตลอดเวลาและเขามักจะยิงได้ในสถานการณ์แบบนั้นแต่ถ้าเป็นเกมเยือนที่ต้องช่วยเกมรับมากขึ้นผมไม่คิดว่าตอนนี้โมซาร่าควรได้ลงตัวจริงทุกเกมโดยเฉพาะเมื่อดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังของเขานะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอ้โหหนักเลยนะครับโมซาร่าโดนชี้ชัดว่า ไม่ควรได้เป็นตัวจริงของลิเวอร์พูลอัตโนมัตินะฮะก็ถือว่า อัตโนมัติก็คือว่าอืม นะฮะก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะว่ามองยังไงนะครับ